สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวชมรมเบสบอลในโรงเรียนญี่ปุ่นกันครับ ผมได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2565 ถึง พ.ศ. 2566 มาครับ โรงเรียนที่ได้ไปอยู่ก็คือโรงเรียนนี้เลยครับ Tokyo Metropolitan Tokusai High School อันนี้คือเป็นเพื่อนในชมรมของผมครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการซ้อมกันเลยครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศการซ้อมแกว่งไม้นะครับ มันก็มีอาจารย์คอยดูแล แล้วก็มีเพื่อนๆคอยดูว่าท่าถูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็มีการฝึกฝนร่างกายนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ก็ได้ออกกำลังกายครับ ได้ออกกำลังกายที่หลากหลาย เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับ เพื่อที่จะได้ไปฝึกเบสบอล คือเหตุผลที่ผมฝึกเบสบอลก็เพราะว่าเป็นกีฬาที่ไม่ค่อยมีในประเทศไทยนะครับ อยากลองอะไรใหม่ๆ สรุปก็คือเป็นกีฬาที่ค่อนข้างยากเลยครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันยังไงดี ก็คือต้องใช้ความอดทนสูงครับ แล้วก็มีความอันตราย อาจารย์ก็เลยไม่ค่อยกล้าให้ผมเล่นในสนามจริง ก็จะใช้แบบการฝึกปาแบบใช้ไม้ขนไก่อย่างเงี้ยครับ แบบเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาค่อนข้างที่จะอันตรายครับสำหรับนักเรียนต่างชาติ อันนี้เป็นบรรยากาศการซ้อมครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็นวิวนะครับ ตอนเย็นซ้อมทุกวัน อันนี้คือสภาพเมื่อฝึกวิ่งขึ้นมาลงบันไดนะครับ แล้วไม่เพียงแต่จะซ้อมเท่านั้นนะครับ ก็อาจจะมีไปกินเลี้ยง แล้วก็ไปฝึกข้างนอกนะครับ ฝึกตีลูกจริงๆ แต่ผมไม่ได้ฝึก อันนี้ก็คือผมก็ได้ไปดูเบสบอลนะครับ กับ host family ก็ host ก็จะจ่ายเงินให้ผมดูนะครับ ผมก็ได้ไปศึกษาว่าเออเบสบอลเล่นยังไง แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีนะครับ เพราะกติกาค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็คำอธิบายเป็นภาษาไทยก็ค่อนข้างอธิบายได้ยากครับ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศคร่าวๆครับว่าคนญี่ปุ่นก็ชอบเบสบอลเป็นพิเศษนะครับ จะเห็นได้ว่าเยอะเยอะเลยคนดู อันนี้คือเป็นวันที่ก่อนผมจะกลับนะครับ ก็เขาจะให้ไม้เบสบอลผมเป็นที่ระลึกครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ